สวัสดีครับน้องๆชาว Grand Summoner วันนี้พบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิว Awoken Norn นะครับน้องคนนี้เลยเนาะพี่ก็จะมาอธิบายให้เข้าใจและละเอียดเลยนะครับไปดูตัวและ skill และ passive กันเลยนะครับAwoken Norn นะครับเป็น machine นะครับก็เป็นคือเครื่องจักรนั่นเองนะครับเป็นหุ่นยนต์นะครับน้องคนนี้มาดู passive กันเลยนะครับ passive แรกนะครับcritical resist นะครับป้องกัน cri นะครับ 20%นะครับต่อมาเป็น machine นะครับก็คือ all status นะครับธาตุ machine unit 15%นะครับตัวไหนที่เป็นหุ่นยนต์ก็เมื่อเริ่มเกมก็ได้รับทันทีนะครับ15%นะครับก็คือ 1 ครั้งก็คือสมมุติถ้าใส่ลงนอน 2 ตัวก็ได้แค่ 15%ครับไม่บวกเป็น 30 นะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะ only one นี่คือมันจะไม่ทับนะ ถ้าทับนี่คือจะบวกเป็น 30 อันนี้คือ only one ก็คือไม่ทับนะครับ ถึงจะใส่มา 2 ตัวก็ได้แค่ 15%นะครับ ต่อมาเป็น damage 20%ทันทีนะครับ เมื่อศัตรูนะครับ เลือดต่ำกว่า 30%นะครับก็ไม่ค่อยมี damage สักเท่าไหร่นะน้องนอนเป็น support มากกว่าเนาะมาดู skill นะครับSnipe Rally นะครับ1,800 ดิน damage นะครับ เป็น magic นะครับน้องเขาตีเป็นธาตุ magic นะครับ เวทมนต์เนาะลดstatus ของศัตรูนะครับ20%นะครับต่อมาเป็น art นะครับวาโกเทียนะครับ 14,000 ดินนะครับ magic แล้วก็ High Chance of the Paralyzing นะครับ Enemy ก็คือมีโอกาสที่ทำให้ติดไฟฟ้าสูงนะครับเข้าใจไฟฟ้าใช่ไหมคือพวกชะงักอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง ไฟฟ้าคือพวกช็อตถ้าชะงักบอสทำให้บอสชะงัก หรือทำให้มันเหมือนโดน stun อย่างเงี้ยในเกมนี้นะ แล้วก็เพิ่ม damage 100%นะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะช็อตไฟฟ้านะครับสมมุติเมื่อเรายิง art มันไปครับปั๊บเนี่ย มัน high ใช่ไหม high นี่คือสูง โอกาสที่ยิงไฟฟ้าสูง ถ้าติดปั๊บ และโดนยิงต่อเนื่องปั๊บอีก โอ้โห นี่คือได้รับ damage 100%แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มันเป็นตัว support ก็มี damage นิดนึงต่อมาเป็นแมงกี้เวนะครับ32,600นะครับ ดิน damage เวนะครับ เพิ่ม art gauge ทั้งทีมนะครับ 20 ทันทีนะครับแล้วก็ art gen ทั้งทีมอีก 3 หน่วย 20 วินะครับก็ดีนะ เพิ่มทันทีปั๊บ 20 ทั้งทีมนะครับ แล้วก็ตัวเองนะครับ เฉพาะแค่ตัวเองนะครับ status 50%นะครับ30วิเนาะก็เป็นตัวที่แบบตายยากมากอะสมมุติพอใช้ปั๊บใช้อีกมันจะเลือดเราจะหมดมันก็เพิ่มให้เราอีก 50%ทันที 50 50 อย่างนี้เนาะมันก็ฮิวในตัวเนาะนอนได้แค่เฉพาะตัวมันเองนะครับ ต่อไปก็มาดูทูนะครับกิฟฟินนะครับ เป็นฟินิกเนาะ 7,800 ดินนะครับ magic นะครับ ลดไฟฟ้านะครับ ศัตรูจะโดนจะรับไฟฟ้านะครับประมาณนี้ลดนะ resist นะ ลดการโดนไฟฟ้าของศัตรูเนาะ 60% นะครับก็คือพอยิงไปปั๊บเนี่ย มันจะขึ้นเป็นโล่เป็นรูปไฟฟ้าสีม่วงๆนะ ก็คือ นอนมันมีโอกาสสูงถ้าเรากดทูปั๊บยิงใส่ศัตรูเสร็จแล้วกด R เนี่ยโดน 100% ก็คือแม่งโดนช็อตแน่นอนนะครับ ต่อมาเป็น passive ของอาวุธนะครับ break power 10% นะครับ แล้วก็มา Explanation นะครับเมื่อสวมใส่ให้นอนนะครับ damage 20% up ทันทีนะครับแล้วก็ art gauge 100เนาะ เมื่อเริ่มด่านแค่ครั้งเดียวนะครับเมื่อเริ่มด่านนะ หรือเริ่มแค่ด่าน stage ก็ไม่นับนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยเนาะ ทีนี้ก็จะพาไปดูชั้นที่21แล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆเลย ว่าน้องนอนเรามันจะชะงักบอสได้ไหม ชั้นที่21ไม่รู้มันจะออกท่าช้าหรือเปล่าน้องนอนเนาะ ก็ผมจะใส่ประมาณนี้ไปนะครับเอา ลิซ่าออกแล้วกัน จะใส่เป็นแรมแทนนะครับ ไหนเนาะแรมนี่เอง ใส่เกาะ4ดาวนะครับเป็นโซ่แล้วกันนะครับไปไหนเนาะโซ่เรา โซ่อยู่นี่ มาเป็นโล่นะครับ ขออภัยนะครับพอดีผมไม่ได้ set item มานะครับ ก็ใส่เป็นเสื้อซูบารุไปเนาะ แล้วก็5ดาวของอาเซป้าก็ใส่เป็น Sandstone ไปนะครับเราไปดูว่าเราจะรอดไหม magic ก็ใส่ฮิวไปแล้วกันเนาะ ก็ไปดูกันเลย ไม่ต้องดูตัวอื่นผมนะครับมันแลอย่าไปดูแค่นอนพอนะ เริ่มด่านปั๊บเดี๋ยวดูนะครับเกรด100ทันทีเห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะตัวอื่นก็เล่นง่ายขึ้นด้วย ก่อนอื่นก็ผมจะให้ดู art ไปก่อนเลยนะครับ art ของนอนนะครับ เมื่อกดไปปั๊บเดี๋ยวดูนะเลือดผม 8,600 ปื๊บฮะ 12,000 เพิ่ม 50% เลยนะครับ ไม่ต้องกักครับใช้ให้หมดครับ อาจจะมีตีมิดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พกของมันมาเนาะ ต่อมาเป็นไฟฟ้ามาดูนี่ ปึ๊บ ไม่ติดนะครับ ก็ซวยไปครับแต่ถ้าใช้อาวุธรับประกันว่าติดแน่นอน มีแรมลด damage ยังไม่ต้องกลัวนะครับ ไปดูติดอีกไหม ผมไม่อยากใช้ตอนนี้ผมเอาเก็บไว้ใช้กับบอสนะ ก็รีวิวให้ถึงบอสเลยนะครับ ก็ดูค่อยๆใจเย็นๆนะผมจะได้เห็นภาพมันด้วย ต้องให้นอน ulti ไปก่อนแหละช่วงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวไปไม่ถึงบอสมันจะช้านะครับ แรมก็ลด damage ศัตรูไปนะครับ บอสด่านนี้มันจะกวนๆหน่อยมันจะฮิวเนาะ มันจะตายยากอย่างนี้แหละครับ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจครับ มันจะเพิ่มเกรดดูนะครับเพิ่มเกรดมาโกะปุ๊บ20ทันทีเห็นไหม บอสมันมีฮิวไม่ต้องตกใจครับ ให้มาโกอาร์ตเพื่อทำ damage ต่อศัตรูก่อน งั้นไม่ไหวนะครับมันจะนานเกินไป นั่นก็ใส่ไปเลยครับ ดูเหมือนง่ายแต่พอดีตัวผมมันแรงนะครับไม่ต้องไปมองอะไรมาก ช็อตไปหนึ่งที่ มาถึงบอสแล้วนะครับมาดูกันเลย ว่าจะโดนไหม มาถึงบอสจะใช้ท่าเนาะ เราก็พยายามจะรอดให้ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมไฟฟ้าขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมผมดักบอสได้ฮะ เห็นไหมครับมันมี skill ดักบอสเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ที่มันเขียนว่า high chance นี่คือ สถานะที่สูงนะครับมันจะมี chance of paralyzing enemy คือช็อตไฟฟ้าธรรมดานะมีโอกาสติดก็ประมาณ 50% ครับแต่ถ้า high ก็มีโอกาสประมาณ 80 ถึง 90% เนาะมีโอกาสติดที่สูงมากนะครับ ก็นอนนะครับเข้าใจประมาณนี้นะมันเบรกบอสได้ก็คือ ปกติด่านนี้ทุกคนจะเจอท่าใหญ่บอสนี่ก็คือ มันจะ เข้าด่านมาปั๊บมันจะฟันเราแรงๆใช่ไหมตุบตับตุบตับนี่เราเบรกมันก่อนเลย เพิ่มเกรดไป นี่อันนี้จะน่าจะเห็นภาพชัดครับ ผมก็ มาเล่าให้ฟังเลย ประสบการณ์ที่ผมเล่น 2 ปีนะ ผมก็เลยกล้ามารีวิวนะครับ ว่าตัวอะไรตัวไหนเป็นยังไง ถ้าเราช็อตธรรมดาแบบไม่มีอาวุธก็ โอกาสติดก็มีเห็นไหมมันขึ้นไฟฟ้าแล้วแต่มันน้อยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะนอนเนาะ ก็คือช็อตไฟฟ้านั่นเอง ส่วนสถานะอื่นๆเดี๋ยวผมก็มารีวิวตามตัวเนาะ พูดถึง rune ที่ควรหาให้ก็เป็น นี่นะไอตัวหินสีลุงลุงนี่เนาะ ก็ Equipment CT ก็คือ cooldown อาวุธไวขึ้นนะครับ ตัวนี้เหมาะกับน้องที่สุดแล้วนะครับ น้องนอนเป็น support นะครับ อยู่ในเกรด S S เลยก็ได้อะผมว่า S เลย น้องคนนี้นะผมให้ S เลย ถามว่าใช้งานบ่อยไหมก็ ประมาณ 60%นะ การใช้งานก็ยังไม่ใช่ตัว meta เลยทีเดียว มันใช้ได้เฉพาะบางด่านเนาะ แต่ถ้าลงธาตุอะไรก็ ปกติก็ดันได้นะ เป็นตัวที่สำคัญ key หลัก ตัวหนึ่งเป็นตัวที่ถึกอะงี้ดีกว่า เพราะน้องมีกันคิด้วย แล้วก็มี เพิ่ม status 50%ด้วยเนาะ To Art ก็ประมาณนี้นะครับน้องนอนนะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัวไหนให้ดูก็เดี๋ยวโปรดติดตามในตอนต่อไปเนาะ